ได้เลยหาเลย
เอาเปิด
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องต้นหลิวลำเพลิน OFFiCIAL เราก็อยู่น้ำค้นบ่อาบนะ
เฮ้ยผู้ใดเนี่ยคือบ่อาบน้ำอุ้ยผู้ใดนี่
หามาให้หนู ให้ดูดมบ้างกัน
บ่มีไผว่าเลย
ไม่กับโมเมนต์เนี่ยค่ะ
เฮ้ยดมจากของเนาะ
ยังแบบหอมอยู่
เอ้ยคนอื่นดมติล่ะ
เหนื่อย
บ่แม่นบ่แม่นกินห้องน้ำห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำมันอยู่นี่เออกินห้องน้ำ
โอ้ยกินของน้ำ โอ้
บ้านมันเปิดรถมาบอกเขาว่าหยังกว่า
โอ้
ไป
นี่แหละว่าเพิ่นว่า
บ่เพิ่นซ้ำเฮาเพิ่นบอกว่าอัน หนูอยากกินอเมซอนเพิ่นว่า
เอ้ย
แม่หนูไม่ได้กินนานแล้ว
ว่าหยัง
ประมาณ2 เดือน
2 เดือนและสองหมู
หนูอยากกินอเมซอนป่ะนะ
เขาพูดสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
แม่ปีโน่หยัง
ฟังเราก็รู้เรื่องหมด
เอา
เอา
แม่แหม่มดิแม่แหม่มไปใส่
เนี่ย
ก็บ่เห็น
แย่กันไปอุจจาระ
ไปถามพิมพ์ไปถามแล้วไหมเราถือโทรศัพท์ไปน้ำอยู่
อ๋อมองนี้รู้ว่าหนูเคยมา
แม่นบ่
โมเมน
น่ะ
เอาอเมซอนมันคือกันเด้
เอา
เห็นแบบ
เป็นอะไรลูก
หนูอยาก
หนูอยากเป็นอย่าง
ตื่นประตู
ตื่นประตูโอ
ประตูเปิดเอง
ส้ตรอเบอรี่โยเกิร์ต
ย
แล้วก็ชาเขียวค่ะ หวานน้อยนะ
เอารอช็อกโกแลตไหม
ชาเขียวหวานน้อย
โกโก้เนาะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตเย็นอีกแก้วหนึ่ง
แก้วอะไรคะ
เอาช็อกโกแลตจ้า
เย็นช็อกเย็นหรือว่าปั่น
เย็นค่ะ
เป็นสั่งรายการนะคะ
อะไรจะจ่ายให้เหรอ
เดี๋ยวจะจ่ายให้
ไม่ไม่เอา
อุ้ยไม่
เอาหรือจ่ายให้
เอาหลีกบัญชี
หนูรวยมากเงินในบัญชีหนูมี20 บาท
สภาพใจให้น้องซะ
อยากได้เอง
เอาหนูจะจ่ายเองลูกค้าสแกนนะคะ
ใจให้น้อง
ค่ะ
เว้าเล่นบ่หัวพี่น้องเบิ่งเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเด้อค่ะ โอ้ยบรรยากาศก็ดี เอาตัดภาพมาให้เบิ่งชมบรรยากาศ รอบๆร้าน หัวตะพากันออกจากรีสอร์ทมาได้ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วค่ะพี่น้องกำลังสิไปปลายทางอยู่มื้อนี้เราแสดงอยู่ บ้านหนองหัวแรด ตำบลแหลมทอง อำเภอหนองบุญมากนครราชสีมาเนาะค่ะพี่น้อง กำลังเดินทางอันนี้มาแวะปั๊มเข้าห้องน้ำ
อะไร
อันนี้ค่ะอันนี้ มันก็ลอง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสั่งหยังบ่ให้เบิ่งดอกเดี๋ยวสิบ่ให้เบิ่งดอกว่าน้องกินหยัง
มากระดอง45 บาท ลูกค้าสแกนนะคะ คุณเรียกใจขนม เมื่อยก็ได้
เอาค่าขนมอีก
ขอบคุณพี่หลิวนะคะสำหรับ
คิดอีกบิลหนึ่ง
ค่าขนม
นี่ยังนี่ขอบคุณนะคะให้พี่เหรอ
เอาของหนู
หวงความ
หนูบ่เคยกินหนูบ่อีหลี
มากะลองมันบ่เนี่ย
แม่นค่ะ
กินเบิ่งกินเบิ่ง กินแล้วจะติดใจ
อันนี้คือครั้งแรก
กินเขามา
กินแล้วค่ะ โอ้แล้วค่ะ
ไม่กินเขาแล้ว
เขาแวะกินเขาแล้วเขาได้แวะเขาไม่ได้กินเขา
มาหนูลองกินครั้งแรกในชีวิต
ไหนลองดู
อันนี้หนูบ่ได้อันนี้หนูบ่อีหลี
เดี๋ยวมันจับเสือให้น้องดีๆนะ
หนูบ่มีเงินซื้อ
คอมัน หนูว่ามีเงินซื้อแต่เอ็นดูแต่สู เอาไหมสิท้ายปกถือไหม เออเอาขาไปละ <laughs> อย่าเห็ดสภาพบ่เอาลงดอกปกแบบนี้ แย่งกันค่ะ บ่แซ่บหนาบ่ทันแปรงฟันได้นี่
เออ
เฮ้ยคือเป็นจังซั่นมันเป็นจังได เสร็จบ่ลองกินเบิ่ง คือเฮ็ดหนาจังซั่น ยาย เลยเบิ่งลองไอ้พี่ริวกินเบิ่ง
เออ ทั้งไหน
มันเป็นหยังลองกินเบิ่ง เออ น้องกินบ่เป็นน้องกินบ่เป็นน้องบ่เคยกิน
มันนอกค่ะ
มันเป็นหยัง
แค่คิดว่ามันจะเป็นแบบขนมปังที่มันนุ่มๆแล้วกับเปใส่
อ๋อมันบ่นุ่ม
เบิ่งข้างนอกมันก็จะมันนุ่มไหม
มันไม่เป็นอย่างที่คิดกันเลยเฮ็ดหนาจังซั่นมันบ่ได้เป็นอิหยังเด้พี่น้อง เราคิดว่ามันสินิ่มนะ
แต่ยังไม่แถวยำ
ที่หนูนะ หนูเอาทีหลังเพราะว่าหนูจะไปทายในรถกัน
เออแม่นมันจังบ่ซ้ำ ถือทางไหน
อันนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะฟังค่อยสิกดจังไหนวะ อย่าเหยียบตีนกันเด้อเอาหนึ่งสองสาม เปิด เออเปิดผากั้ง
สวัสดีค่ะ
เอาพี่น้อง
เรามาเจอพี่
คลิปซ้อนคลิป
แพ็กยังไงก็ไม่รู้ เขาบอกว่า คนที่บ่อาบน้ำอะเหมือนมาจะแบบมาเจอกันเลย
เดี๋ยวอาบเด้ออย่าว่า อาบเด้ออย่าว่า
จบแล้วแสดงว่าหนูอาบคนเดียว โมเมนต์ค่ะก็คือหนูอาบแล้วก่อนนอนน่ะเมื่อคืนนี่ประมาณตี 1นี่แหละมั้ง
เออเราตอนเช้าเองก่อนไป
หนูตื่นตี 4หนูนอน
เน่า
เอาถือไปเลยหนูถือ เอาวันนี้หนูสิไปอาบน้ำใส่ก่อน
พอที่พักกสิอาบแล้วก็นอนค่ะ
อ๋อไปขอที่พัก
แล้วก็เปียงน้ำเพิ่น
ตัว
เขาต้องแบบ ประหยัดประหยัดโลก
ตัว
รักษาแม่รักโลกค่ะแม่
ตัว
ซอยกัน
ตัว เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยสิมันประหยัดน้ำยังฝนตกจะถ่วมเบิด <laughs> ขออ้างว่าสมเหตุสมผล
เบิ่งขอซิมได้บ่
ซิมโหลด บ่แพงดอกอันเนี้ย เออ อืม อืม
เพิ่นสิตื่นเด้เพิ่นสิไว้แฮงเขาเด้
มันไม่มีคน
ลำมวย
อุ้ยหมอนน่ารัก
อ่า
อุ้ยเวทีน่ารัก
รถบ่มีหม่องว่าใส่แล้วเด้บาดนี้
โอ้โหค่ะเกือบตั้ง500
ไหนอันไหนอันนี้เหรอ
ขอเบิ่งแต้มแม่
อ๋อมัน
มันเป็นแต้มอยากได้บ่คะพี่น้อง
เอามีแต้มพร้อมบ่ค่ะ
ถามเพิ่นเบิ่งได้บ่มีแล้วมีแต้ม
แต่หนูอ่ะเดือนหนึงหนูเขาอันนี้เทื่อนึงน่าจะแบบบ่ได้ง่ายน่าจะ2
มันบ่ได้ดอก
ปี
บ่หลอดบ่หลอด
ไม่ใช่มันต้อง เอามีปัญญาแก่ ทุกวินาทีมีค่าซ้อมไปทุกวินาทีว่าจะคือทุก
บ่ได้บ่แม่นค่ะบ่เป็นหมายความนำว่าแบบนั้น
ทุกแห่ง
คือที่จริงแล้วอ่ะหนูกลัว
นี่แหละพี่น้องเป็นหมอลำมาอยู่นำหมอลำได้3 เดือนเอาแล้ว
นิสัยหนูแบบมันแก่บ่หาย
ไผแน่บ่บ่า
ทางแท้แบบมันก็ดูเหมือนบ่มีมารยาทเด้ค่ะแบบก็ไปฟ้อนหันฟ้อนนี่ จนว่าแม่หนูย่างหนีหนู แล้วอยากอาย
บ่แม่น แม่อย่างนี้น้องยันอยากอาย
อยากอายติ
แต่ว่าเฮาน่ะมันบ่อยากอายดอกค่ะแต่ว่ามัน
แล้วกล้าแสดงออกไง
ไม่ใช่มากับหมอลำมันเป็นแบบนี้แหละ
บ่แม่น บ่แม่นค่ะหนูเป็นป่วงเอง
คันบ่เป็นจั่งซี้อยู่นำหมอลำบ่ได้เด้
ที่เป็นบ้าเอง อันนี้ของ
พี่ต้องอยู่คนเดียว
สามอัน
มึงจะโค้งอ่ะ มึงว่าของเขา อุ้ย มึงกินหลายแล้วมึง
อันนี้ของพ่อปุ้ย อันนี้ของพี่ตะหลิวกัน
แม่แอม
อันนี้ของหนู
ชาเขียว
หนูมากินชาเขียวหวานน้อย
เหมือนกันเลยหวานน้อยกับชาเข้มๆชอบกินขมๆกินขึ้นมาเลย
อืม
ไม่ค่อยบ่อ้วน
อ้วน
ไม่ค่อยบ่อ้วน
ไม่ชาเขียวมันดีต่อสุขภาพนะลองไปอ่านดู
อ้วน
เบิ้ง หนูหุ่นดี
เอาอย่างมาอ้วนเหรอ
หนึ่งสอง
หาเรื่องบ่หายบ่ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
อุ้ยเอื้อยแพง ลิขสิทธิ์คักๆ
ฮะ
อุ้ย
ลิขสิทธิ์
เออลืม
เฮ็ดจังใด
บ่ บ่ได้ยินดอกมั้งเบิ่งแน่เว้าจวดจวดจวดอยู่
มันหลอกอยู่เขาเว้าเขาโสกันอยู่เว้าแข่งกันสิอุ้ยลืม
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
เออเฝ้าแบบนี้แบบไปเรื่อยๆค่ะ
ฝากกดติดตามคนไม่อาบน้ำด้วยนะคะ
สามโอ โอปีโก
เอ้าโอ้ย นี่แหละติดลิขสิทธิ์เนี่ย
โอกาสหรือยังไทยนอได้นั่งตำแหน่งนางเอก
บ่ได้ปิดดอกคลิปมื้อนี้เชื่อบ่ ปิดให้ก่อน
ที่คัดแล้วหนึ่งใน
ลองเพลงก่อน
สเป ค นางเอกคนนั้นเป็นไผ
นี่
โอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดว่าแม่หนูมีสโลแกนไหม
อ่ะ
บ่แซ่บของเดี๋ยวเขาจะกินแซ่บกันเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมันหัวเลยขออนุญาตนะคะเอ้ยหัวแล้ว แนวนี่แหละค่ะบัดหมอลำเยือนมองได้นี่ผีบ้าเอาเออ
กด subscribe ด้วยนะคะ
โอ้ย
กด subscribe ค่ะ
ค่ะ กดเทื่อเดียวเด้อค่ะ แต่ว่า ช่องน้องฮักแพงฝากกดสองครั้งนะคะกดสองครั้ง
ไม่เอาค่ะครั้งเดียวก็พอ
โอ้ยสองเทีย
ช่องพี่ต้นหลิวแบบแบนไปเลย
โอ้ย เอา โอเคนี่บอกจำเนียงกับพี่น้องครับ ไปบอกกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ